นี่แม่นต้นใบขิงหอมพี่น้อง ต่อจากคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วหั้นยายวิไลพาไปหาหน่อไม้ตามแคมนาของยายวิไลหั้นนะ แล้วบัดนี้ยายวิไลไปเอาขิงหอมมา แล้วก็สิย่อง สิคั้น คั้นเฮ็ดแกงหน่อไม้ หน่อไม้บง ต้นขิงหอมต้นยาวๆ พี่น้อง ต้นบักสูงๆ มันเกิดอยู่บ่อนงามเด้ บ้านอื่นก็สิว่าต้นอีหยังนี่ว่า บ้านข้อยเอิ้นว่าต้นขิงหอม บางคนเอิ้นว่าขิงป่าซั้นนะ แล้วข้อยก็สิแกง คลิปที่แล้วข้อยก็คั้นย่องใบน้ำขิงหอม ต้มฟดถ้วนๆ แล้ว อันนี้ก็สิเอาหน่อไม้หั้นใส่พี่น้อง ใบขิงหอมฟดถ้วนๆ น้ำใบขิงหอมมันจะเป็นแบบนี้ เขียวอุ้มหุ่มพี่น้อง หอมฮวนๆ กุมไฟใส่ฟด บวะ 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 แล้วก็สิเอาหมากใส่ หมากมีหมากถั่วเละพี่น้อง หมากถั่วเละ หมากกระดอม แล้วก็หน่อไม้ที่ต้มจืดแล้วหั้น มาเทๆ เทๆ ลงใส่หม้อ เทลงใส่หม้อ ก็สิเอาเกลือหั้นใส่อีก พอประมาณนี้ แต่ละรสชาติ มักเค็มแด่ก็ใส่หลายแด่หั้น แต่ว่าข้อยจะบ่ใส่หลายปานใด เพราะว่าสิเติมน้ำปลาแดกลงไปอีก แล้วก็แป้งนัว แป้งนัวสิใส่พอประมาณนี้เลยพี่น้อง เพิ่นว่าใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยว่าซั่น แต่ข้อยก็สิใส่ประมาณส่ำนี้ น้ำเขียวอุ้มหุ่ม น้ำใบขิงหอม เข้มๆ ขุ่นๆ พี่น้อง ต้มน้ำใบขิงหอมแล้วก็จี่ข้าวใส่หั้นนะ จี่ข้าวหอมๆ ใส่ อันนี้แม่นผักนางตู้ใส่อีก ผักนางตู้ใส่ก็หอมฮวนๆ ขึ้นอีกพี่น้อง น้ำใบขิงหอมนี่มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ มันเขียวๆ เขียวๆ เขียวๆ อุ้มหุ่มแบบนี้แหละ แล้วก็ตามมาด้วยผักอันนี้ บ้านข้อยเอิ้นว่าผักเน่า แต่ว่าบ้านอื่นเพิ่นว่าผักขะ บางคนก็ว่าสะอมซั้นโตนี้ แต่ว่าข้อยเอิ้นว่าผักเน่า มันมีกลิ่นเหม็นๆ ก็เลยเอิ้นว่าผักเน่า มีผักเน่า ผักยอดหมากบวบ อันนี้แม่นยอดมันด่างมันแก้ว ยอดมันด่างมันแก้วก็ใส่สิพอประมาณนี้ คันใส่หลายมันก็สิเป็นเละๆ หลายนะพี่น้อง ก็สิใส่พอประมาณนี้ อันนี้แม่นซอมหมากบวบ ซอมหมากบวบ ยอดหมากบวบนี่กำหนึ่ง ผักเน่ากำหนึ่ง คือซอมหมากบวบ ยอดหมากบวบหั้น ทั้งยอดทั้งซอมเด้พี่น้อง เหลืองอ้อยห้อยกำลังงาม อ่อนๆ อวบๆ ข้อยก็เก็บเอาแต่อันอ่อนๆอ่อนๆงามๆแหละบ่หาได้เอาอันแก่อันหยังออก เอาพอดีพอดีเลยพี่น้อง เก็บมาใหม่ มาใส่สดๆแกงสดๆนี่แหละ เก็บล้างน้ำแล้วก็มาใส่หม้อนี่แหละ ยอดมะบวบทั้งยอดทั้งซอมมันก็สิประมาณนี้แหละ ถ้าเบิ่งว่าหน้าตาแกงหน่อไม้แบบนี้มันสิเป็นแบบใดใส่ใบขิงหอม คั้นน้ำใบขิงหอมใส่ว่ามันสิเป็นแบบใดแกงหน่อไม้ก็สิปิดฝาไว้ มันฟดทวนทวนทวนขึ้นแล้วพี่น้อง ฟดทวนทวนทวนขึ้นแล้ว หอมหอมพี่น้องหอมบะขิงหอม หอมผักเน่ากับยอดผักยอดมะบวบมัน หอมหวนหวนหวนขึ้นพี่น้อง หอมแท้หอมว่าเด้อพี่น้อง นำบะขิงหอมมันหอมหอมแล้วอันนี้ก็เติมโดยปลาแดก นำปลาแดกก็สิใส่พอประมาณนี้ แล้วแต่มัก มักหลายใส่หลายมักน้อยใส่น้อย คันถ้าว่ามักใส่หลายก็บ่ต้องเกลือก็ สิบ่ใส่หลายสิใส่น้ำปลาแดกหั้นหลาย แต่ว่าข้อยหั้นมักใส่เกลือพอประมาณนั้นแล้วก็ใส่ปลาแดกพอประมาณนี้จั่งซี้นะ เบิ่งดูพี่น้องหน้าตามันเป็นแบบใดแกงหน่อไม้ใส่น้ำบะขิงหอมขิงป่านี่นะ ก็เบื่อใส่คุ้นๆ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ฟดทวนทวน ปีนขึ้นปีนขึ้นหอมหุ่มหุ่มพี่น้อง เว้าแล้วน้ำลายสิไหลแล้ว หิวข้าวสวยพอดีเลย แกงหน่อไม้ฟดทวนทวนปีนขึ้นส่ำนี้แล้วหอมหอมพี่น้อง หอมแท้หอมว่า จั่งซี้แหละชีวิตบ้านนอกบ้านนา หากินเองเฮ็ดกินเอง หน่อไม้หน่อนางเต็มป่าเต็มภู ปีนพอประมาณนี้แล้วข้อยก็สิอัดฝาไว้แล้วข้อยก็สิ ยกลง ยกลงออก เตาไฟหั้นแล้วก็สิตัก ใส่ถ้วย พร้อมไปกินแล้วได้พี่น้อง อยากข้าวสวยแฮงหอมแกงหน่อไม้แฮงแฮง คักพี่น้องเอ้ย ทั้งจ่มทั้งเว้ามันหอม มันหอมมันเป็นตาแซ่บพี่น้อง น้ำเขียวคุ้นคุ้น น้ำเขียวๆงามๆหอมๆ หอมแท้ๆเด้พี่น้องสมชื่อว่าขิงหอม เอิ้นขิงหอมมันถูกแล้วพี่น้อง เพราะว่ามันหอม หอมหอม แกงใส่หน่อไม้ ใส่ผักเน่า หมากกระดอม หมากถั่วเละ จั่งซี้นะ มันแฮ่งหอม แฮ่งเพิ่มรสชาติ ใกล้สิปลงลงหั้นกะ เอาน้ำ เติมไปด้วยน้ำปลาแดกหั้น แฮ่งหอมพี่น้อง ตักใส่ถ้วย เป็นตาแซ่บเด้พี่น้อง มากินนำกันเด้อพี่น้อง แซ่บๆ แท้ใด๋ แกงหน่อไม้ใส่น้ำใบขิงหอม คั้นน้ำใบขิงหอมใส่นี่นะ แฮ่งแซ่บเลยพี่น้อง เบิ่งดู เบิ่งดูพี่น้อง น้ำมันก็เขียว เขียว เขียว น้ำเขียวอมหุ่ม อมหุ่มเลยพี่น้อง น้ำใบขิงหอมเฮาคั้น แล้วผสมกับข้าวคั่ว บ่แม่นข้าวคั่วใด๋ ข้าวจี่ใด๋ โอ้ย ยายอันนี้เนาะ เว้าบ้าๆ บ่ ผู้ใดเอาแกงหน่อไม้ใส่ข้าวคั่ว มีแต่เจ้าหั้นบ่ใส่ บ่แม่นดอกหวา ยายวิไลก็ใส่ข้าวจี่ข้าวหั้นแหละใส่ มันขุ่นๆ เขียวๆ แบบนี้แหละ เขียวๆ ขุ่นๆ แบบนี้แหละ ตาแซ่บ ตาแซ่บพี่น้องเอ้ย น้ำลายสิไหลแล้วพี่น้องมากินนำกันเด้อ ตาแซ่บ ตาแซ่บแฮง แล้วบัดนี้เนี่ย ยายวิไลก็ตำบักหุ่งกับเด้ ตำบักหุ่งหั้นกับ ตาแซ่บ ตาแซ่บพี่น้อง มาเด้อ มากินนำกันเด้อ หมากกระถินอ่อนกับอีกพี่น้อง เบิ่งเด้ หมากกระถินอ่อน พี่น้องถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายวิไลแด่เด้อ เพื่อให้ยายวิไลมีกำลังแฮงใจ เฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอีกต่อไป ขอขอบใจ